เขียนตัวอะไรคะ หืม
แมว
เหมียวเหรอ เขียนตัวเหมียว
เอ
ฮะ หิวยังแม่มีอะไรมาให้กินเนี่ย มีสตรอเบอรี่แล้วก็แอปริคอตให้ลูซี่นะคะ กินตอนเช้า ไปโน่ไม่เขียนพื้นลูกไปมัมมัมมัม
มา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 
อืม ไปนั่งโต๊ะแล้ว
คือจะ
อร่อยไหม เดี๋ยวนี้ช่วยแม่ปลูกผักนะคะเดี๋ยวแม่ตากผ้าก่อนนะ ลูซี่กินไปนะคะ อร่อยไหมลูก แม่ตากผ้าก่อน อร่อยไหม เดี๋ยวนี้ช่วยแม่ทำสวนนะคะ รู้หรือเปล่า ฮะ รู้เปล่าวันนี้ช่วยแม่ทำสวนนะ
มามา
<laughs> ป๊าป้าอยู่ไหน กินแต่สตรอเบอรี่นี่ไง ชิมแอปริคอตก่อนลูก แอปริคอต อร่อยนะ อ้ำนะอ้ำเย็น เย็น เย็น
เอมี่
โอ้สตรอเบอรี่ กินแต่สตรอเบอรี่ เป็นไงคะ ชอบไหม เดี๋ยววันนี้คุณปู่คุณย่าก็จะมาช่วยนะคะ มาช่วยดูลูซี่ให้ รถก็จะได้ มีเวลาดูแลผักค่ะ ถอนหญ้าด้วยนะ มาดูแลให้ที่บ้านเลย มิสเตอร์ก็หยุดงานนะคะ ตั้งใจจะถอนหญ้ากันให้ได้เยอะที่สุดนะ เพราะหญ้าเยอะมาก ลูซี่ก็อยู่กับคุณปู่คุณย่าแล้วกันเนาะ เช้านี้ตัดผักไปกินนะคะ นี่ผักบุ้งได้แล้วนะ ผักบุ้งยอดสวยๆ ใบแมงลักค่ะ ดอกออกมาเพียบเลย เลยต้องตัดให้หมด <laughs> จะได้แตกออกมาเยอะ กระถินมีอยู่หน่อยนึงนะคะ โหระพา งาม นี่ค่ะคะน้าที่เยอะตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ว่างวดนี้มันจะต้นเล็กนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปทำ ใส่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ กินไม่ทันแน่ อันนี้ก็เป็นหัวหอมนะ หัวหอมที่ไม่ได้ตั้งใจถอนนะคะ แต่ว่า คือจะถอนหญ้ามันออกไง แล้วหัวหอมมันก็หลุดออกมาเยอะเลยค่ะ นี่ ก็เดี๋ยวเอา ผึ่งลมไว้ค่ะ เช้านี้เราก็มีผักกินอยู่ประมาณนี้นะคะ
Sí, hay una niña muy linda. ¿Quién es esa niña? A ver, mira. ¿Quién es esta niña? Lucía, Lucía. Es mío. ¿De quién es el móvil? No se pega, abuela. Abuela, besitos. Así, abuela, besitos. Ay, cuánto te quiero, abuelita. A ver, a ver. ¿A dónde le vas a dar? Mira, ¿quién es la nena?
รถเราสระว่ายน้ำนะ คะ แล้วก็เต็นท์มากางกันด้วยนะ
La niña bonita. A ver, que no se ve nada.
ตั้งใจจะดูแลลูซี่ไปด้วยนะคะ ทำงานไปด้วย
Mira.
ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มที่แล้วนะคะ หลังจากที่ฝนเนี่ยตกมาเป็น 5-6 วันค่ะ ผักก็ สดชื่นเลย พร้อมกับหญ้าค่ะ อันนี้ดูนะคะ ต้นมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ผักบุ้งรดนะคะ
Monse Domínguez.
ตัดหญ้าตรงนี้กันเรียบร้อย ปูเต็นท์นะคะ มีที่นอนไว้ให้ลูซี่นอนข้างในเลย
Niña,
พร้อมกับสระว่ายน้ำ
guapa.
Niña preciosa. Ay, esa niña tan linda. ¿Cómo se llama esa niña tan guapa? Lucía linda. Lucía preciosa. ¿Eh? ¿Dónde estaba Lucía linda, cariño? Ah, ah, ¿qué mirabas?
ได้เห็นต้นข้าวโพดสักทีค่ะ ดูต้นหญ้าแบบโอ้โห สองพ่อลูกค่ะ ช่วยกัน ถอนกันไปคุยกันไปค่ะ ทำงานกันไม่ได้เร่งรีบเลยนะคะ สบายๆ แดดก็กำลังดีเลยค่ะ ไม่ร้อนมากนะจนช่วงนี้
Saca, saca, Lucía.
เดี๋ยวรถก็จะมาช่วยนะคะ เพราะว่ารถถอนในแปลงผักเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ดูหญ้านะคะ โอ้โห สุดๆ
No hay, coño.
เยอะมาก
¿No quieres más? Toma más. Mira. Hala, a ver, aún tienes más. ¿Quieres más?
เออ
¡Ay, Jesús! A ver. Muy bien. Sí. ¿Eh? ¡Hala! ¡Hala que lo bebe todo! Muy bien. No, no hay más. Bébelo, bébelo.
No, no, no.
Oh, se acabó. A ver, no te caiga, ¿eh? Vale. Días.
<laughs> โอ้ย เสร็จแล้วนะคะ ได้เห็นข้าวโพดแล้วนะหญ้าขึ้นเต็มเลย แม่มิสเตอร์ก็ถอนนู่นนะคะ ไอ้ถั่วนะ ถั่วฝักยาว มีถั่วฝักยาวได้มานิดหน่อย โอ้ย นี่ Muy bien เนี่ย Poquito pero ah.
Medianas, judías, bueno, unas poquitas.
Sí.
Algo es algo para la niña,
Sí, sí, claro.
para echarle una sopita con arroz.
Sí. Sí.
También.
แม่มิสเตอร์บอกว่าเอาใส่ให้ลูซี่กินนะโอ้ยเหนื่อย ทำกันจนเหนื่อยเลย เสร็จเรียบร้อย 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 สตรอเบอรี่ค่ะ เด็ดมาให้ลูซี่กิน จริงลูซี่เขาเดินกินของเขาเด็ดเด็ดทีละลูกแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็กินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพากันไปกินข้าว ไปกันนู่นหมดแล้วลูซี่ไปเล่นชิงช้า เหนื่อยกันสุดๆเลยค่ะ รถก็จะมาทอดปลาเค็มกิน